สวัสดีครับแม่บุญยังสวัสดีคร
สวัสดีค่ะแม่
สวัสดีค่ะ สวัส
ับ
บุญยังสวัสดีคะ
ดีค่ะ สวัส่ดีค่ะ
ครับมาตามแม่บุญยั่งครับ ฝันแนวไหนครับงวดวันที่1นี่ครับคุณแม่บุญยั่ง1กรกฎาคมพศ2567ครับ FC
อ๋อ
แนวทางสื่อสลากกินแบ่งรัฐบาลครับ
ค่ะ ฝันอยู่
ครับคุณแม่
ฝันว่าไปกับเฒ่ายายหนึ่งนี่ล่ะ
ครับ
กับผัวเพิ่นคนอยู่บ้านใกล้กันนี่ล่ะ
ครับ ครับผม
กับลูกสาวหนึ่ง
ครับ
ขี่เรือไป
ครับ
ขี่เรือไปว่าสิไปซีดเบ็ด
ครับผม
ไปซีดเบ็ดก็เอาไม้ไผ่ซื่อๆแล้วก็มีสายแล้วก็มีเบ็ดซื่อๆนะ
ครับ
ก็ไปสอนกุ้งเอากุ้งเสียบ
ใส่เงียกุ้ง
แม่นเสียบแล้วก็ดึกลงเฒ่าผู้เฒ่านี่เฒ่าผัวเพิ่นนี่เฮ็ดจั่งใดก็บ่ได้ปลา
ครับ
แต่พ่อยายนี่เพิ่นได้อันเมียเพิ่นน่ะเป็นคนพายเรือเอ้าเจ้าสิไปไสว่าซั่นดึกโลดดึกโลดเพิ่นว่าก็เลยดึกลงเบ็ดน่ะ
ครับ
ดึกก็เห็นเป็นโตปลาอันปลากานะปลานั่นลอยมากินกับก็เอาขึ้นมา
ครับ
ใส่แบบอุ้ยคือดีแท้เสียบอีกก็ลงอีกดึกลงอีกก็เห็นปลาลอยมากินกับเอาขึ้นล่ะปลาเต็มเหือปลากาแหม
ครับ
นั่นล่ะก็เลยว่าเอ้า พ่อใหญ่นั่นเราคือตึกบ่ได้ข่อยคือได้นะจัก
ครับ
พาพายไปไสนี่ตัวมันก็ถือตัวเพิ่นว่า
ครับ
มาเบิ่งปลากับลูกสาวนั่นกับยายนั่นล่ะสิไปนำกันนั่นปลาเต็มเหือมีแต่ปลากาปลานี่นะ
ครับ
จีดเบ็ดแต่
ครับ
ว่ามันสิเป็นจั่งใดซั่นเด้เดี๋ยวนี้
ปากกา
กามัน
ปากกาได้ไล่หน่อยๆเนาะครับเนาะ
ตัวน้อยๆเหลืองๆมีแต่ปลากาแนวไปซีดเบ็ดมันมีแต่ปลาอันนั้นตัว
อื ม โอ้ ครับผม
นั่นล่ะมันก็ดึกลงปั๊บมันก็กินปั๊บเลยได้ก็เห็นโตลอยมาเลยเด้
ครับ
มากินเบ็ดนั่นก็เอาขึ้นมาปลดไว้ปลดไว้ปลดไว้ก็ดึกไปดึกไป
ได้หลาย
ได้หลาย
เอาแปลเป็นเลขเบิ่งครับคุณแม่บุญยั่ง ให้ FC ตัวใดล่ะ
แปลเป็นเลขก็สิแปลจั่งใดล่ะปลาก็7บ่หรือ8ก็ได้
ปลาน้ำแปดแล้วครับ
ปลาก็8 เนาะ
ครับผมปลาแปด
ปลา8มันไปนำกัน4คนไหนก็ขี่เรือ
ครับ
ก็มีผัวกับเมียเพิ่นผู้เฒ่าใด
ไปสี่คนเดี๋ยวเอาสมมุติมาก่อนครับ เดี๋ยวไปสี่คน
ผัวกับเมียเพิ่นแล้วก็ยาย
สี่ สี่คน
โอเค
กับลูกสาวยายนี่ล่ะลูกสาวผู้น้อย
อืม ปลาแปดไปสี่
สี่
อิหยังอีกครับบัดนี้
กับ
ผัวกับเมีย
ผัวกับเมียเพิ่นผู้เฒ่านั่นสองเฒ่าเพิ่นนั่นล่ะกับผู้เฒ่า
สองเท่าเอาสองอีกสองมีสองมานำอีก
นั่นล่ะจักสิแปลเป็นจั่งใดล่ะ
อัน เงียกุ้งได้กุ้งกับเก้าได้บาดนี่
เอ้ยก็ให้แปลเอาตั่ว
<laughs> นะครับกุ้งกับเก้าได้ใส่เงียกุ้ง
ให้ยายแปลนั่นยายก็แปลเป็น94
คุณยายแปลเก้าสี่บ่ครับ
จ้ะ
อืม อันเด็กสี่นี่มาแต่ไสนอก็หึ
สี่คน
สี่ในน้ำปลาปลาแปดแปดแปดสี่ปลาหน่อย
ปลา
ปลาเนาะ
ไปสี่คน
น้อยได้มันน้ำปลาน้อย
ถ้าปลาใหญ่นี่สิเป็นแปด
ปลาตัวน้อยซ้ำนี่ซ้ำนี่ละซ้ำอันนี้ละนี่
โอ้ปลาน้อยปลาน้อยนี่เป็น
แม่นบ่ปลาใหญ่ได้
สี่ ครับ
บัดนี้มันก็แปลไปได้หลายอย่างคันอันนี้น้อ
ครับเอาให้คุณแม่บุญยังแปลเบิ่งครับจับใส่เบิ่งครับเลข4
แปลมันก็บ่แน่ดอก แต่ว่าสี่นี่ก็สิมีดอก เรือมันก็สี่อยู่แล้ว
ครับ
ก็ไปก็สี่คน
4เอา
อา
4
สี่แล้วล่ะมันมียืนสี่วันสา
ครับ
แล้วก็ปลานั่นก็เราสิไปคิดเป็นแปดก็ได้
เอา8ไปนำจักหน่อย 8
เออ แต่ผู้เฒ่านั่นก็เป็นเก้าเดะ
ผู้เฒ่าก็9
เออ ผู้เฒ่าสองคน แล้วเราก็บ่เอาสองดอก
2
ก็
เอา
เอา
แต่เก้า
เก้า
เป็นเก้าเลย
เก้า
โอ้ตัด2ออกนะครับ
แม่น
ตัด2ออกครับ มันได้ 498ได้บาทนี่
เฒ่า ก็แล้วแต่ 849ก็ได้
เออ
มันก็กลับกันอยู่หั้นล่ะ
8 849 948 ครับผม
แม่นมันก็กลับกันอยู่หั้น
เอา849
เอาตัวไหนเดี๋ยวถามแม่บุญยังก่อนครับตัวไหนครับ
ก็ เอา849หั้นล่ะมันงามเนาะ
8
มันงามนะ
849ครับผมเอา
นั่นล่ะ
เลขงาม
คันบ่ให้ก็คิดเอานะ แปลไปจั่งใดก็ว่าแต่แม่น่ะแปลไปแนวนั้นล่ะ
ครับ ผู้เฒ่าสองคน
ก็สิเอาสองมาใส่แทน
เอาเป็นเลข 2ตัวก็ได้เนาะครับเนาะ
ใดล่ะ เออ มันก็แล้วแต่
เอา2ตัวล่างสองเอา2หยังครับ
สองตัวล่างบ่
ครับ
สองใดล่ะ
จับใส่
24บ่
เอา24บ่ครับเอา24กับ24
24ตั่วไปสี่คน
ครับผม เนาะครับ
ไปสี่คน ผู้เฒ่าก็สองอยู่แล้ว
ครับ
น้ำก็ไปสี่คน
แล้วสิจดให้เบิ่งอีกครั้งหนึ่ง ครับ เลขมันหมุนอยู่ในนี่แหละเนาะครับเนาะ
แม่ว่าอยู่หั้นล่ะ
ครับ เอามีหยังเพิ่มเติมอีกครับคุณแม่บุญยัง
ก็บ่มีล่ะ ก็มีส่ำนั้นล่ะ
มีซ้ำนี่อุ้ยขอบคุณครับ
จ้า ค่ะขอบคุณ
ขอบคุณ
สวัสดีคร
ค่ะขอบคุณค่
ค่ะคุณแม่บุญยั
ับ
ะ
ง
ครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้บ่าวแอมเลาะทุ่งนำไปด้วยครับ ครับผมท่านผู้ชมเนาะตัวเลขของแม่บุญยังครับแม่บุญยังฝันว่าได้ไปหาปลาซีดเบ็ดล่ะครับท่านผู้ชมเนาะได้ปลาหลายครับฝันแบบนี้จะมีโชคใหญ่แน่นอนครับผม849 849แปลเป็นเลข3ตัวไปฝาก FC เนาะครับท่านผู้ชม เลข2ตัวนี่เป็น2424ครับ FC งวดวันที่1กรกฎาคมพศ2567นี่ครับคันถ้า FC แปลได้ตัวใดก็คอมเมนต์มาบอกบ่าวแอมเลาะทุ่งนำครับขอให้มีโชคใหญ่นำกันเนาะครับเนาะ849ตัดเลนครับแล้วก็24ครับสำหรับคลิปนี้บ่าวแอมเลาะทุ่งกศิลา FC ไปก่อนครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับเฮงเฮงรวยรวยครับแต่อย่าหันเพิ่งไปใส่ FC มื้อนี้ครับมื้อนี้บ่าวแอมเลาะทุ่งนี่มีของดีมาฝาก FC ครับไปรับชมเมืองของดีกันครับ บ่าวแอมเลาะทุ่งนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับ วัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับ เดี๋ยวนี้ของดีติดใหม่ติดมือมาฝาก FC ครับท่านผู้ชม เป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับ ค้าขายไผขายของบ่ดี ลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่าน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทอง ซื้อเรียกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่า วิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะ อู้ดีคักครับท่านผู้ชม ไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
อันนี้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้ เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหละเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอา ใช้เลยใช้เลยใช้เลย เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐานหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามรูปหัวสามครั้ง
โอ้
ครับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวลูบหัวสามลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้ง
ครับผม
รวมทั้งหมดเป็น9ครั้ง
ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อมีกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา เมตตามหานิยม
พู ดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ตขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชม บ่าวแอมเราทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่านเอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก FC เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า หยังก็ให้ผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่ได้เลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังซี่ครับหมุนๆจังซี่ครับแล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพี่แอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพี่แอดนี่ครับเป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าใช้ดีแฮงครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนฮักคนหลง บ่าวแอมเลาะทุ่งกับบ่รอช้าครับเอาไปฝาก FC ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใช้เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใช้เอาไปทาครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเลาะทุ่งนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ FC นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชม มีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเลาะทุ่งนี่เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก FC บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเลาะทุ่งเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่1ร่ำรวย30ล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเลาะทุ่งก็สิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมนต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
แบบ ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ยขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผม
ครับ
สาธุสาธุ